ใกล้แล้วนะคะ เดินทางสงกรานต์ปีนี้ค่ะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก มีการเปิดให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองนะคะ มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลขหก หรือว่า เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้ว ระยะทาง สามสิบห้าจุดหกห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วก็สายช่วงอำเภอสีคิ้วถึงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง กิโลเมตร รวมระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็จะเปิดให้บริการประชาชนฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด เมษายน รวมระยะเวลา เจ็ด วันค่ะ โดย เจ็ด วันนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะคะ ก็คือช่วงฝั่งขาออกจากกรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการฟรีระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายน ที่จุดเดิมถนนมิตรภาพช่วงกับกิโลเมตรที่ หกสิบห้า อำเภอปากช่องค่ะ และฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ จะเปิดให้บริการฟรีในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด เมษายน ที่อำเภอขามทะเลสอ และก็อำเภอสีคิ้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาการจราจรในพื้นที่ของถนนมิตรภาพ และอำนวยความสะดวกการเดินทางให้กับประชาชน ฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ที่จะถึงนะคะ ก็จะมีการอนุญาตให้รถยนต์ เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเล็กนะคะ หรือว่ารถส่วนบุคคล หรือว่ารถเก๋ง รถกระบะใช้บริการฟรีเท่านั้น ส่วนรถบรรทุกนะคะ หรือว่ารถโดยสารสาธารณะ รวมถึงรถจักรยานยนต์ไม่อนุญาตให้ใช้ฟรีนะคะ และจะขอความร่วมมือผู้ขับขี่รถเก๋ง รถกระบะให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คือห้ามใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็ห้ามแซงในที่คับขัน หรือว่าที่สำคัญรวมถึงห้ามจอดรถลงมาถ่ายรูปหรือทำธุระต่างๆเด็ดขาดเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นความปลอดภัย แล้วก็การอำนวยความสะดวกการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ